สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
อ่ะจะได้ตื่นกันไง
อ๋อ
หลายเทปละ
คึกอยู่คนเดียวเลย เรายังกินบ๊วยไม่เสร็จเลย
ดีดี
ดีอะไรมาเนี่ย
ยาคูยาคู
อ๋อดีดยาคู
ครับ จุลิน
เดี๋ยวบ๊วยยังติดปาก
จุลินทรีย์และโคเซลิโตสอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่บวยฮั่นบวยฮั่น
ก็ ขอสวัสดียังเป็นทางการนะครับสวัสดีทุกท่านแฟนๆรายการ
ครับ
OverclockZoneTV นะครับวันนี้วันอาทิตย์
อืม
ครับ
ครับ
ที่ 29 ธันวาคม
ใช่
เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปี
ใช่แล้ว
นะครับก็สวัสดีวันวาเลนไทน์
ใกล้ที่มาถึงเป็นวันแห่งความรัก
ปีใหม่ดิไอ้บ้า ก็ ไม่อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้ว
ใช่
นะครับเราก็ยังคงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับปีหน้าเราก็ยังคง
เหมือนเดิม
จริงหรือเปล่า
ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ
ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ไม่ใครก็ใครครับ
ก็จาก Systema ก็ไปเป็น Colgate ซะ
ใช่
อืมคอหารโทโท
ผมไม่น่าเล่นเนาะมุกนี้
ไม่ใช่
ข้อหาโทษ
อันนี้มันเก็บหมดเลยนะ
คอหารโทโทไง
มันมาทุกเม็ดเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
ปล่อยมันดีกว่าวะเนี่ย
อั้นไงไม่ได้มากี่อาทิตย์ละ
อืมคากอ่ะ
หายไป2 อาทิตย์
คนคัก
โอ้โหมัดมาเลย
มาเป็นชาวเกาะเลยอ่ะ
โอ้ ไอ้โหด ก็ วันนี้ข่าวของเรา
หวานมันอ่ะหวานมัน
เอาแบบ
โอเค หวานมัน
นึกถึง ปลากิมไข่เต่าใส่กะทิ
โอ้โห
ว่าแม่งข้ามกำแพงแน่เลย พุ่ง
วิถีอะวิถีไก่
ไม่จบ ไม่ต้องเข้าเองแล้วเข้าข่าวเคออะไรไม่ต้องเล่าแล้ว
ครับ
ก็
เหนื่อยเลย
เนี่ยลืมเลยจะพูดอะไรทีนี้
ลาเลยไหม
ลากันไม่ได้ลากันไปก่อนเดี๋ยวก่อนเรามีข่าวมานะครับวันนี้ก็
มาขนาด ครับ
สรุปประจำปีดีกว่า
อ่า
นะครับจริงๆมันก็มีข่าวสารเยอะแยะแต่ว่าเราเอาที่มันเป็นพวกสถิติที่สุดของปีที่สุดของแต่ละอย่างใครทำอะไรสุดๆนะครับเราก็มีสถิติมาเล่าให้ฟังกันว่าปี
ครับใช่ อืม อืม ครับ อืม
2013 เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีอะไรเป็นที่สุดบ้าง
ครับ ครับ อืม
นะครับพวกเว็บไซต์หรือโซเชียลต่างๆนะครับเริ่มที่
ใช่ติดอันดับ
นี่เลย
มาเลย
พี่ไอเลย
เป็นการรวบรวมสุดยอด
ครับ
คำที่ค้นหามากที่สุดคำที่ถูกค้นหามากที่สุดใน
อืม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 
ครับ ใน Google ใช่ไหม
Google ไซจิสปี 2013
แสยิดแสยิด
ครับ ฮะแสยิบ
ไซจิส
แสยิดมันเกิดใครวะ
แสยิบ โอ้ วันเนี้ยข่าวนั่นเป็นข่าวเนี่ยเอาสนุกเอาสนุกเอาสนุก
กูหลับดีกว่า อ่ะเอางี้ คำที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google
ครับ
ปี 2013
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นอันดับ
ทั้งโลก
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 ทั่วโลกทั่วโลก
ทั้งโลก worldwide worldwide worldwide
เดี๋ยวจะมี แยกเดี๋ยวจะมีทั้งโลกแล้วก็จะมี
เฉพาะใน
เฉพาะ
เฉพาะใน
บ้านเรา
ไทยเฉพาะไทย
บ้านเรา
อ่า
ของผมเอาทั้งโลกกันไปก่อน
ครับ
ครับ
ทั้งโลกเนี่ย
อืม
อันดับที่
อืม
ครับ
1นะครับ มาแรงมากสำหรับการค้นหาคำว่าเนลสันมันเดลา
อืม
อ๋อ
เขาคือผู้นำ
ใครวะ
อดีตผู้นำแอฟริกาใต้
อ๋อ
แอฟริกาใต้
อ๋อ
ที่เพิ่ง
ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่
อ๋อ
ใช่เพิ่งเสียชีวิตไป
ครับ
ใช่ใช่
นะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยค้นหาเฮ้ยเขาเป็นใคร
โหนี่ขนาดเสียชีวิตสิ้นปีที่ผ่านมาเดือนนี้ด้วยซ้ำนะ
เดือนเดียวที่ผ่านมาเองไม่ถึงนะมั้ง
เออ
เมื่อ
โห
นี่ ไม่ถึงเดือนอ่ะ
ครับ
ยอดค้นหาแสดงว่า
ทะลุเลย
ทะลุเลย
เยอะมากอ่ะทั้งปีเขาแซงทุกอย่างขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งอ่ะ
โหแกเป็น
อืมเป็นรุ่นใหญ่เป็นรุ่นใหญ่
ผู้เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะ
ใช่บนโลกใบนี้ใช่
ผู้เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเอาอันดับ2ต่อมา
อ่าอันดับสอง
แรงตามมาติดๆครับสำหรับการค้นหาคำว่า
ครับ
Paul Walker
อ๋อ
อ๋อเป็นอะไรกับจอห์นนี่วอลเกอร์
ที่อยู่แมนยูอ่ะ
เป็นเพื่อนกัน
อันนั้นพอสโค
อ๋อเหรอ
เออเละเทะพอวอลเกอร์ก่อน
เอา Paul Walker
ครับ
Paul Walker เนี่ยเป็นกระแสเพราะว่าเฮ้ยมีรูปออกมาแล้วก็มีข่าวหลุดมาช่วงหนึ่งว่าเขาขับรถ
ครับ
ใช่ใช่
คว่ำไม่ใช่คว่ำชนเสาไฟฟ้าชนต้นไม้
อ่า
แล้วเราก็ไหม้
เสียดายนะ
ใช่เสียดายใคร
รถ
ใช่ละ
เสียดายรถ
ไม่ใช่
ก็เลยมีคนอยากรู้เฮ้ย Paul Walker ตายจริงเหรอ
อืม
รวมไปถึงกับการเข้าไปดูประวัติเข้าไปหารูป
อืม
นะครับก็เป็นที่2สำหรับ Paul Walker
ครับ
อืมนี่ก็เพิ่งเสียชีวิตเมื่อปลายปีที่ผ่านมาด้วย
ใช่ใช่ใช่
ตายปีเหมือนกันประมาณ2เดือนได้
เป็นข่าวช็อกวงการหนังเลยนะ
ข่าวแรงมาก
ใช่
อืมอัน
ต่อมาครับคือคำว่า
อันดับสาม
iPhone 5S
โอ้ iPhone 5S
อืม
ใช่
ไอ้นี่ก็ตายเหรอ
ไอ้นี้ก็ตายเหมือนกัน
ไม่ตาย iPhone 5S เพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด
อืม
เออ
แต่ตายแล้ว
จะตายแล้วใช่ไหม
ครับต่อมาครับ
ครับ
คำว่ามันอ่านไม่ได้อีกแล้วอะ
หนัก
ฮะอ่านว่า
คอรี่ มอน
เตริโก้
ทรี
อันนั้น อันนั้นมันมอนเตเนโกร
อ๋อ
คำว่า
ประเทศ
สะกดเถอะ
สะกดเลยแล้วกัน
MONTEITH
อืม
ถ้าอ่านได้ก็ช่วยกันอ่านด้วย
เออเออเราสะกดให้
ใช่
เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันอย่างนี้นะ
เออเราทิ้งบรรทัดฐานไว้อย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ใช่อันไหนที่เราแบบไม่มั่นใจเนี่ยจะไม่อ่าน
อืม เดี๋ยวอ่านผิดเดี๋ยวมีการมา
ดราม่าอีก
เดี๋ยวอ่านผิดอ่านถอกครับ
ท้วงติงอีกฮะอ่านผิดอ่านถูก
อ่านถูก
ใช่
เออ
คุณโคลี่เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เขาเป็น ใครอะนักแสดงนำเรื่อง GLEE
กลี
กลี
ไม่เคยได้ยินนะหนังเรื่องนี้
เออ
ถ้ามีตัวเอนี่
เราผมก็ไม่ใช่คอหนังเหมือนกัน
กลีนะชื่อกลี
GLEE
อืมอืมอืม
หนังชื่อกลีนะ
กลี
กลี
เคยนับเวลาแบบนี้ไหมตีกลึง
ฮะ
ตีกลึง
ฮะ
ไม่ไม่ไม่คืออะไร
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ตีกลอง
ตีกระลอง
ตีสอง ตีกลาม ตีสาม
อืม อืม
ตีกลี
เออก็สบายปะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ปูมุกมาเพื่ออันนี้เลยอันเดียวเลย
ก็สบายปะ
เอา
โอเคโอเค
กูมาตั้งแต่ตีกลึง
เอาต่อมา
โอ้โหปูมาจะยาว
คำว่า Harlem Shake
อันดับห้า
ฮาเลมเช็ค
อ๋อเมื่อ
Harlem Shake ก็เยอะ
ฮาเลมชัก
กลางปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ต่อมา
อันนี้เป็นของ
ในโลก
ในโลกไปแล้ว worldwide ไปแล้ว
ในโลก มาของไทยกันบ้าง
อ่า
Google เผยสถิติครับคำที่ถูกค้นหามากที่สุดประจำปี
ครับ ฮะ
2013 ของไทยนะฮะ
อ่า เมื่อกี้
แย่งหมวดหมู่ดังต่อไปนี้ครับ
ครับ
คำค้นยอดนิยมประจำปีได้แก่คำว่ารถมือสอง
หน้า Google ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
อันดับก็ต่อไปก็คำค้นยอดนิยมประจำปีจากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะฮะได้แก่ราคาทองคำวันนี้
คือ เออเฮ้ยคน
น่าจับตามองนะ
สนใจทองมากเนาะ
ครับแบรนด์ดังก็ที่คนไทย search กันเยอะๆก็ได้แก่ Air Asia
ครับ
ก็คือยี่ห้อเสื้อผ้าที่เรารู้จักดีกันเอง ใช่ไหม
แล้วแต่เลย
เอ้ยกางเกงยีนมันตัวสีแดงใช่ไหม
โอ้โห ใช่
ไอ้บ้ามันสายการบิน
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แอร์เอเชีย
ดาราชายไทย
ครับ
ได้แก่บอยปกรณ์ครับ
อ๋อ
เพื่อหา
หรือบอยสีทีนั่นเองอ่ะ
บอยซีที
บอยสีที
จ่าลูกจ่าลูก
อืม อืมอืม
จะรู้ว่าลูกเป็นไงวะ
แล้วก็ดาราหญิงก็ได้แก่หญิงลีครับ
หญิงดีนี่
เจ้าของเพลงแน่นอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้อะไรนะขออีเมล
ขอใจแลกเบอร์โทร
อ๋อขอใจแลกเบอร์โทร
ก็เป็นของหญิงลีไปนะครับด้านฝ่ายหญิง
ครับ ฮะ
คำค้นดาวรุ่งพุ่งแรงประจำปีได้แก่คำว่าเดี่ยว10ครับ
อ๋อเดี๋ยวสิบนี่ตาโนต
ใช่
เชิญยิ้มมานะ
ใช่ที่อยู่ตี10 ไม่ใช่
อืม
นี่เดี่ยว10
เดี๋ยวสิบนะ
การท่องเที่ยวและที่พักก็ได้แก่เกาะล้านครับ
อ๋อเฮ้ยเกาะล้าน
ติดอันดับแรกเลย
เอออ๋อมันอยู่ใกล้กรุงเทพอยู่ใกล้กรุงเทพ
ภาพยนตร์จอเงินที่ search กันมากที่สุดก็คือพี่มากพระโขนง
เอ้ยเขาย้ายละ
ที่ได้นางเอกใหม่แบบอย่างใหม่เจริญปุระ
ใหม่ดาวิกา
อ๋อเหรอ
เขาย้ายแล้ว
มาแทนทรายไง
เออกูไม่เล่นก็ได้วะ
เอาย้ายไปไหน
ย้ายไปไหนย้ายไปไหน
จากพระโขนง
ไปไหนละ
ย้ายไปปิ่นเกล้าเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อืม บ้านภูมิกับเขา
อ๋อ
เออ
นั่นมันปิ่นแก้ว
อ๋อปัญญาปิ่นแก้วเราก็ไปปัญญาปิ่นเกล้าเขาจะเข้าใจไหม
ช่างมัน
ไม่น่าไม่น่า
อ่ะ ละครจอแก้วที่ได้รับการค้นหามากที่สุดก็คือคุณชายพุทธิพัฒน์
แล้วก็ คุณชายเพชรพฤกษ์
ที่อยู่ช่องสี่บางขุนพรหม
เกิดไม่ทันหรอก
ไม่ทันเลย
ครับ
โอเคเพลงและมิวสิกวิดีโอที่ถูกค้นหามากที่สุดโดยคนไทยก็คือเพลงคุกเข่า
อ๋อคุกเข่านี่วงอะไรแล้วนะ
ของพี่ตูนซิลลี่ฟูล
ไอ้นี่ยังเล่นหมดเลยเดี๋ยวอ๋อไอเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ค็อกเทล
ค็อกเทลค็อกเทลค็อกเทล
อ่าค็อกเทลค็อกเทล
รถยนต์
ครับ
ที่ถูก search มากที่สุดของไทยก็คือ
คือ
Vios 2013
Honda Vios
ใช่ สุดท้ายครับ Get Jack ใช่ป่ะ
แกเจ็ต
Get Jet
เจ๊
และเทคโนโลยี
มึงจะมาเช็คทำไม
เจ๊ก็มาก็
อ่ะก็จะที่ได้ถูกค้นหามากที่สุดก็คือ iPhone 5s นั่นเองครับ
คือ อ๋อ
หมดละของไทย
อ่ะสรุปในเรื่องของ Google ไปแล้วนะครับทั้ง
อืม
ประเทศนอกแล้วก็ประเทศไทยเรา
อืม
นะครับก็เอาสถิติของ Youtube นิดนึงเราให้เครดิตเขานิดนึงเพราะว่าช่องทางการออกอากาศของเราเนี่ยเราก็ใช้
ครับ
Youtube เหมือนกัน่
ใช
นะครับก็ ปี 2013 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทั้งหมดเลยนะครับผู้เข้าชมวิดีโอใน Youtube เนี่ยมีมากกว่า 1,000 ล้านคนต่อเดือน
อือหือ
โอ้โห
1,000 ล้านเนี่ยแบ่งออกเป็น 40% เนี่ยดูพวกโสด
ใช่เหรอ
โอ้โหแต่ขนาดนั้นนี่รวยเลยนะ
เละเลยอ่ะ
<laughs> ก็ต่อเดือนนะครับมากกว่า 1,000 ล้านคนนะครับความยาวของวิดีโอที่ถูกชมมากในแต่ละเดือนเนี่ยมีมากกว่า
ครับ
6,000 ล้านชั่วโมงก็คือเอารวมๆกันอ่ะเหมือนอย่างของเราเนี่ย
คนละ 6 นาทีอะ
เวลาพื้นฐานอยู่ประมาณสัก10 นาที
ครับ
นะฮะโดยประมาณนะครับ ทุกๆ1นาทีนะครับจะมีวิดีโอถูกอัปโหลดกว่า100ชั่วโมง
โอ้โ
โอ้โหเยอะนะโอ้โหเซิร์ฟเวอร์เขาจะอยู่ยังไงีวะเนาะ
หทุกๆนาท
มีอะไรอีกอ่ะ
ตัว
Youtube เนี่ยมีภาษารองรับนะครับทั้งหมดตอนนี้เนี่ยประมาณ61ภาษาแล้ว โอ้โหเขาใช้กันทั่วโลก
ไม่เคยรู้เลยเนี่ย
นะครับแล้วก็จะมีการกด Subscribe นะครับ Channel บน Youtube นี่มากกว่า1ล้านครั้งต่อวัน
แรกๆผมก็ subscribe นะ
ผมอ่าน Subscribe
แรกๆเลยแรกๆที่แบบปุ่มอะไรวะ subscribe
ผมก็ Subscribe มาตลอดจนมีไออิงอ่ะ
อืม
ถ้าใครจำไออิงได้น้องอิง
subscribe
ไอ้นี่เขาภาษาอังกฤษเขาเป๊ะบอกพี่อ่าน Subscribe นะว่า
อืม
Subscribe
อืม
subscribe
accent ต้องถูกด้วยนะฮะ
ครับ
subscribe
Subscribe นะฮะก็ถ้าใครอยากเจอมัน ไออิงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันว่างเนี่ยเราจะเอามันมาเรียนเหมือนเดิมตอนนี้มันเรียนให้มันไปเรียนก่อน
ครับ
มาสรุปวิดีโอที่คนดูเยอะที่สุดในปี
อ่ะครับยอดฮิต
2013 นะครับเฮ้ยมาเฉยเลย อันดับแรกเนี่ยน่าจะเป็นเพลงมั้ง
อ่า
เพลงปะ
ชื่อเพลงอะไร
เนี่ยอันเนี้ย
น่าจะใช่นะ
อ่านว่าไง
เยวิสเหรอ
Year with
Year Wish ใช่ไหม
อ๋อวงอันนี้วง
วง Year Wish เนี่ย
the Fuck the Fuck
The Fox ใช่ไหม
ชื่อเพลง The Fox
เพลง The Fox
ที่มันแบบ
ผมไม่เคยฟังเหมือนกันนะ
ฮาๆหน่อยเพลงดังอยู่
ดังนะ อันดับ2
บาบีราบีบาบีราบีบา
อย่างเดียวเลย
Harlem Shake
Harlem Shake นะครับ
ตุ๊ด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 
สักหน่อยไหม
อืมอย่าเลยโอ้โห
ไม่เอานะ อันดับ3เนี่ย How Animal Eat Their Food
อ่ะ
อันดับ4นี่อันนี้นักร้องผู้หญิง นะครับมอลเล่
มารีไซรัส
ฮะ
มารีไซรัส
ไมลี่ไซรัสเนี่ยผมอ่านเป็นมอลเล่ครูมันอันนั้นมันวงเก่า ผมบอกเอ๊ะทำไมมอลเล่ครูมันมาเป็นผู้หญิงไม่ใช่มิลลี่ไซรัส
ครับ
ไซรัสมันเป็นยาแก้ไอชนิดหนึ่งที่เอามาผสม4คูณ100ได้
ใช่ อืมสบายเลย
ครับเมาแอด
อันดับ5นะครับ Baby and Me
นะ
แถปาก
คิดว่านะ เอาแต่ละคน3คนเนี่ยคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยคลิปอะไรคนจะดูเยอะที่สุด ในบ้านเรา
ในบ้านเราอ่ะ
บอยสี่ทีไง
บอยซีที บอยปกรณ์อันนี้มีลุ้น
อืม
มันมีคลิปอ่ะมันมีแต่ภาพนิ่งเนี่ย
คลิปหรือวิ
มันมีหลุดมานี่
คลิปเหรอ
ใน Youtube นะ
ผมรู้อ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเพลงอ่ะ
ถ้าไม่เอาเราลองแยกระหว่างเพลงกับคลิป
อ่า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 
ถ้าเป็นเพลงผมว่า
ผมเดาว่า
นะ อะไร มันมีหลายกระแสไง
มันมีหลายกระแส
คือเพลงไทยใช่ไหม
เพลง
เพลง
เพลงไทย
ไทยดิ
ไทยเมื่อกี้เราพูดถึงเพลงสากลมิวสิกวิดีโอ
อืม
เพลงไทยเนี่ยผม มันมาแรงกันเยอะนะ
มาแรงเยอะ
คือช่วงต้นมันมาแรง
นี่แหละขอใจแรกเบอร์โทรอ่ะจะโดน
เมื่อกี้บอก
ขอใจได้เบอร์โทรเยอะ
อ่า
แล้ว
เยอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมปีที่แล้วเนี่ยเพลง
แน่นอกด้วย
อ่ะด้วย
แน่นอก
อ่าแน่นอกพวกอาสยามอ่ะ
แต่ขอใจแลกเบอร์โทรมาแรงกว่า
คุกเข่าก็มี
เนอะหน้าแรงกว่า
โอ้แต่คุกเข่าคน search
คุกเข่าคน search เยอะ
เยอะ
นะเพราะว่าเขาจะดู
น่าจะเป็นอันหนึ่งที่แรง
แล้วก็อะไรอีกปีที่แล้วเนี่ยไอ้นี่แช่มลำของแชมป์ไป
หลับตาลงใช่
รับตา
โปรดกรุณาฟังให้จบ
ลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่ชั้นกี่มันก็เจอที่ก็จะได้
กรุณาฟังให้ จับใจ
เล่นพร้อมกันปีที่แล้วจำได้
จับใจใช่เลย อ่า
เองยังไม่มาไม่รู้หรอก
อ๋อยังไม่มาไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเพิ่งเกิด
เองยัง
อืม
เด็กเมื่อวานซืน
เพิ่ง
ร้องได้นะแอนนาร้องเพลงนั้นนี่
แอนนาร้องเพลง
รักดาลงก็เฮงนะใบนะเธอถึงมาสิ่งจักก็เจอว่ากิ่งถึงเธออยู่เป็นประจัง ลองได้ไหมจริงๆเนี่ย
ได้ไหม
ลองได้
เอากับมันดิ ก็คลิปไทยนะเราก็เดาน่าจะเป็นหญิงลีเนาะ
ครับ ครับ
หญิงลี ใบเตย
ผู้ใหญ่ลี
ผู้ใหญ่ลีกำลังมา
นี่กองประชุมปะ
คุกเข่าล่าสุดเส้นเล็กควรเดินออกไปสั่ง
เออ
เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
อ๋อ
แล้วก็จะมีตามออกมา
ของพี่ปั๊บพี่ปั๊บ
อินเทอร์เน็ตเข้าถึงยังที่บ้าน
พี่ปั๊บซิตี้ฟูไง
อ๋อพี่ปั๊บซีรีฟูใช่ไหม
ใช่
ที่ร้องเวลาร้องอย่างงี้ฮะ
ใช่นั่นที่ใส่แว่นอะแว่นดำ
หัวล้านๆหน่อย
เวลาร้านใช่
ผมสั้นๆยาวๆช่างมันเถอะนะครับก็สรุป
ใช่
Youtube ประมาณนี้นะครับอ่ะอันต่อไป
ครับ
อืม
อันต่อไปมีอะไรเหลือ
อืม มีครับอันสุดท้ายเลย
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอันหนึง ของผมแล้วเดี๋ยวมีอุ้ยอันละใช่ไหม
อ่าใช่
อันอุ้ยอันสุดท้าย
อุ้ยเหลืออะไร
ครับ เหลือแอปยอดนิยมประจำปีครับ
โอเคงั้นอันนี้เลยฮะ
ครับ
ฮะ
เป็น แบรนด์ยอดนิยมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ๋อ
โอ้
ประจำปี 2013 นี้
ครับ
อืม
นะครับอันดับหนึ่ง
ฮะ
ได้แก่
ตัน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 
สอง ห้าไม่ใช่
ตัน ตัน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  ตันตันตัน
พอพอ
ตันตันตันอ๋อพอ
พี่พอพี่
ไม่จบ
เป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจาก Samsung
โมบาย
อันนี้คือแบรนด์ยอดนิยมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืมครับ
นะฮะ Samsung เนี่ย จะเรียกว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมโดยเฉพาะพวกสินค้า IT ก็ว่าได้
อืมอืมอืม
แท็บเล็ต mobile
อืม
ทีวี
ตู้เย็น
อืม
ตู้เย็นอย่างตู้เย็นไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ตู้เย็น Samsung ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมอืม
ไม่ค่อยเย็น
อืม ไม่ได้เสียบปลั๊กไง เล่นซะหน่อยเล่นซะหน่อยเล่นซะหน่อยอ่า
เราก็คิดอยู่ อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวช่วยกันไป
แล้วที่บ้านผมใช้ตู้เย็นมือถือ
อะไรอ่ะ
โอ้
อืมก็ว่าง่ายๆภาษาชาวบ้านก็ติกน้ำแข็ง
อ๋อ
อืมแค่นั้นแหละ อ่ะอ่ะอันดับสองอ่ะ
ได้แก่
ฮะ
อันดับสองแล้วเว้ย
โอ้โห
อันดับสองมันไม่มีดิ
เอา
วอลดิสนีย์นี่อันดับสองวอลดิสนีย์
เออทำไมมันในของผมมันไม่มีอ่ะ
นี่มันต้องดูอันนี้
วอล
อ๋อ
รูปภาพ
ดิสนีย์
โอเคโอเค
เนี่ย
อ๋ออันดับสอง Walt Disney ฮะ
วอลดิสนีย์ครับ
อันนี้คือ
ครับ
Walt Disney ก็มีแบรนด์เหมือนกัน
ใช่ใช่
พวกเสื้อผ้า
เขาขายตุ๊กตุนตุ๊กตาเสื้อผ้า
อ่า
เสื้อผ้าใช่
ครับ
เด็กๆชอบใช้กันหมวกเมิก
ใช่
เปเปอร์เยอะแยะ
ครับ
นะฮะ
อันดับสาม
อันดับสามคือนี่นะฮะ
อ่า
NC
NC
NG หรือ NC
NG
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 นะครับ
National Geographic
National อ๋อ National Geographic
อ่าอันนี้นี่อุ้ยเขาชอบดูแต่ดูไปทางสายญี่ปุ่นหน่อยสารคดี
ใช่
ใช่
อืม
สาร
จ้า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  ไม่ใช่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 
นี่ตัวจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวข้าวข้าว
ห้าตรงนี้
คุยคุย
อันดับสี่
อันดับสี่เป็นแบรนด์กีฬา
ไนกี้
ไนกี้นะครับ
อืม
ไนกี้ยังแซง Adidas อยู่ตลอดเลยนะ
อืมอืม
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อจริง
ทั้งที่แบบดูดูไปดูดูมาเหมือน Adidas จะแบบแต่แรงกว่านะ
จะนุ่มกว่านะ
ๆอืมอืมอืม
แต่ถ้าไปทำมาไนกี้ก็แรงกว่า
อืมนะครับอันดับห้า
อากู
อากู
Google นั่นเนี่ย
ครับ
Google นะครับซาวหมดแล้ว
อืม
สุดท้ายละ
ยังมีอีกอันหนึ่งอุ้ยก่อน
อ๋อมีเอาผมก่อนแล้วกันนะเป็นสถิติแอปยอดนิยมประจำปี
นี่อุ้ยก่อน
2013 ครับ
อันนี้แอปพลิเคชันใช่ไหม
คือนับเฉพาะ iOS กับ Android นะ
อ๋อสองอัน
ใช่ใช่
Windows Phone กับ BlackBerry นี่ยังไม่ได้นับใช่ไหม
ยัง ใช่โดยใช้ข้อมูลช่วง 10
Symbian ไม่นับใช่ไหม
ไม่นับครับพี่ใช่
อ่าอ่า
โอเคนะ
อ่าโอเคแล้ว3310นี่มันโหลดแอปไม่ได้นะ
โอเค ไม่ มีเกมงูด้วยอ่ะ
อ๋อโอเคหมูนะ
โอเค
อ่ะ อันนี้ iOS แล้วก็ Android อืม
ใช่อ่ะพี่เล่าเลยแล้วกัน <laughs> โดยใช้ข้อมูลช่วง 10 เดือนแรกของปีนะครับ
ครับ
เป็นการตัดสินอ่ะอันดับแรกได้แก่
อ่า
Facebook ครับ
ใครมาตัดสินนะ ช่างมันเถอะ
สาร <laughs> ไม่ใช่
อื
Facebook ครับ
ม
อันดับแรก
ไอ้นี่
ผู้ใช้เฉลี่ยต่อเดือน
ครับ
103 ล้านราย
โอ้โห
อันดับที่ 2 ก็คือ Google Search ครับ
ครับ
76 ล้านราย
ครับ
Google อันดับ 3 ก็คือ Google Play
ครับ
73.6 ล้านราย
อืม
อันดับ 4 ได้แก่ Youtube ครับ
ครับ
72 ล้านรายครับ
อืม
อันดับ 5 Google Map
ครับ
68.5 ล้านราย
ห้า
อันดับที่ 6 Gmail ครับ
อืม
64.4 ล้านรายครับ
ครับ
อันดับที่ 7 Instagram
ครับ
32 ล้านราย
อืม
อันดับ 8 Apple Map 31.8 ล้านราย
ครับ
อันดับที่ 9 Apple Stock 30.78 ล้านรายครับ
อืมอืม
อันดับสุดท้ายก็คือ Twitter ครับ
ครับ
30.76 ล้านราย
อืม
แค่นี้ฮะจบละ
จบข่าวแล้ว
แต่ก็ดูได้นะว่า Google Map เนี่ยคนก็ยังใช้เยอะกว่า Apple Map อยู่
ใช่ใช่ <coughs> คือมันดูได้ทั้ง ตัว Computer PC โน้ตบุ๊กอะไรได้ด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้เพราะว่าหลงบ่อย จะไปไหนมาไหนใน Google Map อย่างเดียวเลย
อืมช่วยได้
นะครับ อ่ะ อันสุดท้ายอันสุดท้าย
ครับ
อันสุดท้ายนี่มาจากทางกสทช.
อืมเอกอาสว
นะครับ
ไม่ใช่นั่นคีย์บอร์ด
อันนั้นไปฟองหอกด
อันนั้นฟอกด ไอ้บ้า
นั่นคีย์บอร์ดนั่นคีย์บอร์ด
เออาสวมาเลย
มาฟอกดด้วย
โอ้เรียนตั้งแต่ป .2
กสทช.เนี่ยเขาจับมือกสบวกอกกกลปอ
สปชกพอสรนไป
สปช. กสทช.ย่อมาจากอะไรวันนั้น
อะไรนะ
จำไม่ได้แล้วกสทช.เนี่ย
กระทรวง
กสินธรเอ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่กับ
กสทชใช่ไหมครับ
ครับ ช่างมันเถอะ
การเสียไม่ใช่
สื่อสารวิท
สักอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่ง
เทคโนโลยี นั่นแหละ
ผมขออภัยด้วยชื่อเต็มไม่รู้ไป search Google เอา
ครับครับไม่รู้จริงๆครับ
นะ
ถามมากูเอา
กสทช.เนี่ยเขาออกมาบอกว่านะครับ
ดัดอืม
สถิติเนี่ยการนำเข้ามือถือแล้วก็แท็บเล็ตมาขายในประเทศไทยนะ
อืม
ตั้งแต่ปีขออภัย มันจะจามไง
อืม
โอเคนะมาต่อ
จำได้ครับห้ามตดนะ
ไม่คัดหรอกอย่างเงี้ยไม่ตัดอยู่แล้ว
ไม่มีตัดอยู่แล้ว
ดูทรงแล้ว
ไม่น่ารอด
นำเข้ามือถือ
เดี๋ยวนี้ผู้กำกับสายโหด
แล้วก็แท็บเล็ตมาขายในไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 2552 ถึง 56 เนี่ยรวมกว่าคุณรู้ไหมกี่เครื่อง
ไม่อะ
93 ล้านเครื่อง ประชากรไทยมีประมาณ 70 ล้านคน 93 ล้านเครื่อง
ทำหลายปีไง
มันหลายปี 52 53 54 55 56 5 ปีอะ
อืม ใช่
5 ปีนะครับ โอ้โห มาทั้งหมดเนี่ยทั้งสิ้นกว่า 3,880 รุ่น 80 รุ่นนะครับ 92 ล้านเครื่อง 92.7 ล้านเครื่องนะครับ คิดเป็นเงินนะมูลค่ากว่า 6.5 แสนล้านบาท
โอ้โห
มันเท่าไหร่วะ
6.5 แสนล้านบาทไงพี่
อ่ะ ตั้งแต่ปี 52 จนถึง
650,000 ล้านบาท
ปี 52 จนถึงปี 56 เนี่ยใช้มือถือมากี่เครื่องแล้ว
52 56
โอ้โห จำไม่ได้แล้วพี่
เฉพาะของเองก็หลายตังค์แล้ว
แบล็คเบอร์รี่ก็สองเครื่องละ iPhone นี่
iPhone นี่ใช้มาทุกเจนเลยป่ะ
ไม่ได้ใช้สี่
อ๋อไม่ได้ใช้4ข้ามไป 5เลย
ผมไม่ใช่ผมตอนนั้นแบล็คเบอร์รี่มันฮิตไง
อ๋อใช้แบ็คบีบี
ใช่
ของคุณอ่ะ
ผมไม่ใช้ผมใช้น้อย
ใช้นี่เขาใช้นาน
ผมใช้เครื่องนึงคือเอา
นานเลยนานเลย
ให้มันไม่ไหวจริงๆอ่ะค่อยซื้อ
อืม
ใช่ใช่
สาม
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก่อนหน้าคุณจะใช้ iPhone คุณใช้โนเกีย E อะไรสักอย่างหนึ่งสีทอง
อี 72
หลังจากนั้นมีอีกไหม
อ๋อ
ก่อนนั้นมี
มีโน้ต
66
66ไอ้อ้วนอ่ะนะ
เอ้ยมีโน้ตเออมีโน้ตด้วยเออมีโน้ตด้วยนี่หว่าใช้แป๊บเดียวโน้ตใช้แป๊บเดียว
โน้ตแป๊บเดียวอ่ะไม่นับไม่นับ
ไม่นับ
แต่มันก็อยู่ในเงินในนี้แหละ
เออ
93 ล้านเนี่ย
ใช่ใช่ต้องมีเงินเราบ้างอ่ะ
ผมนี่ก็เยอะพอสมควรนะ ผมนี่ก็ BB ก็ใช้
ครับ
เออ นั่นแหละ
โอ้เยอะเยอะใช่ใช่
เยอะ BB
นับไม่ถ้วนเลย
ถ้านับโทรศัพท์นี่แม่งเยอะว่ะ
เออ iPhone เนี่ยซื้อมาทิ้งเครื่องหนึ่ง
โอ
ทิ้งลงน้ำทั้ง
้
ทิ้งลงน้ำทั้งนั้น
นั้น
คือตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ โอ้โห เอ้ย พูดถึงมันก็ผ่านไปหลายปีแล้วเหมือนกันนะ เออ โอ้แต่ละคนนะเราคิดเราง่ายๆอ่ะ5 ปีที่ผ่านมาแต่ละคนก็ใช้โทรศัพท์
ไหนเครื่องอ่ะ
ทยอนซื้อตั้งแต่เครื่องแรกนี่
เอาชิป แบตหมดซะงั้น
สวัสดีจบพอดีนะหมดข่าวพอดี
มันยังมีสถิติอีกไง
อ้าวเหรอ
ว่าปี 52 กี่เครื่องอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมัน
ไม่เป็นไรพี่คิดว่าคัดนะไม่มีคัดอะ
เราแค่บอกตัวเลขไปว่า เอ้ยมันโอ้มันเยอะนะมันเยอะมากเยอะมากนะครับ
มหาศาล ครับ
เอออ๋อยัง
เอ้า โธ
เออ โอ้ แม่
บัดโท
อ่ะสรุปรายชื่อนิดนึงนะครับมื
มุกใช่ไหม
อถือเดี๋ยวก่อนแบตจะหมด มือถือนะครับ รุ่นยอดนิยมในแต่ละปีนะผมเริ่มตั้งแต่
ครับ
52 นะ
อ่า
52เนี่ยยอดนิยมเนี่ย iPhone 3 นะครับ
ใช่
Samsung Spica อะไรเนี่ย i 5007นะครับ Samsung Candy Samsung Star
ครับ
Nokia N97
ครับ
นะครับ Nokia 3 5230
ครับ
Nokia 5530 Nokia Express Music อ๋อ Express Music ไอตัวอันนั้นใช่ไหม iMobile นะครับเฮ้ย
ยาวๆพี่ต้องคอยเขี่ยมันจะได้ไม่ดับพี่
อ๋อคอยเขี่ยเขี่ย
ครับ
นิ้วนิ้วนิ้ว
ใช่พี่พี่เอาเลยเอาเลยพี่นิ้วกลาง
นิ้วไหนนิ้วไหน โอเคโอเค
มันจะยาวสุดไง
ได้แล้ว
อืม
ปี 53 ปี 53เนี่ย iPhone 4 มาแรงสุด iPad นะครับ
ใช่
เริ่มมีพวกสมาร์ทโฟนเข้ามาแล้วนะครับ Samsung Galaxy Tab นะครับ Galaxy S Galaxy Nexus Galaxy Wave โอ้ Galaxy ทั้งหลาย Nokia N8 Nokia X6 Nokia C2 โอ้ยาวอ่ะนะครับ เอาเฉพาะดังๆนะ
พูดไม่จบอ่ะ
54 เนี่ย iPhone 4S iPad 2 นะครับ Galaxy Y Galaxy S2 Galaxy Note 2 นะครับ
ครับ อืม อืม
55 iPhone 5 iPad iPad mini Samsung Galaxy ที่อันนี้หลายๆคนน่ายังจำได้อยู่นะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ปีที่แล้วเอง
ใช่ อันไม่ใช่อันดับ
56 56
ปี 56 นี่ก็คือ iPhone 5s iPhone 5C iPad Air iPad mini ของใหม่ๆเนี่ยก็คือติดอยู่ในอันดับนะครับ
ครับ ครับ แน่นอนของเขาอ่ะ
ก็ถือว่าเป็น สถิติที่น่าตกใจเหมือนกันนะ
อืม
93 ล้านเครื่องใน 5 ปี
เยอะมาก
เยอะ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 นะครับ เพราะว่าตอนนี้หันไปทางไหนมันก็มีในคนใช้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน
ผมไหนก็เจอ
ทุกคนต้องมี
บางคนสองเครื่อง
ชาเขียว ใช่
สามเครื่อง
ใช่ นะ
พวกแทงมวยนี่แม่งรอบเอวเลย
<laughs> เออ
พึบ
พึบเลย
ฮีโร่อะฮีโร่
ฮีโร่ คือฮีโร่นี่นักมวย
โทรศัพท์
อ๋อ Samsung ฮีโร่
กสทชครับ
ครับ
ย่อมาจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ โคตรยาว
โอ้ย่อสี่ตัวเนี่ยนะยาวขนาดนี้ย่อสี่ตัวเองอะ
เป๊ะเป๊ะ เป๊ะนี่เขาเป๊ะข้อมูลเขาแน่น
เปิดดูตลอด ไม่เคยจำได้
วันนี้ก็โอ้โหสถิติพอสมควร
ใช่เยอะนะ
พอสมควรเลยวันนี้ก็วันอาทิตย์แล้ว
ครับ
หลายๆคนเริ่มทยอยกลับบ้าน
วันนี้29 ลังบางคนกลับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
29 ตั้งแต่เมื่อวานวันศุกร์แล้วใช่
28 27แล้ว <coughs> แต่บางคนยังต้องทำงานพรุ่งนี้อยู่ บางคนยังโดนอยู่
ลงนรก
ใช่ใช่บางคนแต่บางคนก็ลาเพราะมันคาบเกี่ยวลาวันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยก็คือ
บางคนก็ลา 9วันเลยอะ
ลากยาวเลย
ลากยาว
ใช่นะครับ
ถามว่าพวกเราลาได้ไหม
ได้ แต่พวกเราไม่เคยลา
ให้กำลังใจครับใช่ใช่ใช่ ให้กำลังใจกับคนที่ ทำงานด้านสาธารณะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น
ครับ
ตำรวจทหารพยาบาล
ถูกต้อง
ทหารกลับได้ทหารกลับได้อยู่ตำรวจพยาบาลโอ้คืออะไรที่มันเกี่ยวกับการบริการสาธารณะไม่ได้กลับบ้านหรอก
หยุดไม่ได้หรอก
เราก็ให้กำลังใจเขา
หลังปีใหม่ปะ
นะครับถ้า
พวกพนักงานขับรถ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่
ถ้าเขาหยุดเนี่ย
อืมเหมือนช่วงพีคของเขาเลยนะถ้าช่วงนั้นอะ
ใช่
ถ้าพวกเนี้ย
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกันไป
นะครับให้กำลังใจก็ถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่รู้จะพึ่งพาใครเหมือนกันนะครับพวกตำรวจทางหลวงอะไรก็คอยช่วยเหลือเนาะ
ใช่ ใช่
ก็ช่วยกันไป100 200ก็ว่ากันไป
ช่วยกันไป
หมายถึงคอยช่วยเหลือประชาชน
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ประชาชนช่วยเหลือไม่ใช่แล้ว
ก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ก็ช่วยผมหน่อยนะพี่
อ่าช่วยหน่อยนะครับ
นิดเดียวเองช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับ
นะครับ
ต้องมากนี่
อะไรเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ เอาใหม่อ่ะหนึ่งรอบ
ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ
กินหมดไหม
งอกิงงอกิงงอกิง
กินหมดไหม
ต้องเงี้ยวกินจักเก่งไง
ใครเอาง่ายๆใครอยากรู้ที่มาว่านี่มุกอะไรไป search เอาใน Google
ใช่
จตุรงค์มกจกมั้งในหนังเรื่องอะไรนะไอ้
ใช่ใช่ แซ่บ
สองอ่ะ
อ่า
ไอ้สิทธิ์สายหน้าอะไรของมันอ่ะโฆษณาให้หนังเขาเสร็จ
แสบสนิทแสบสนิทแสบสนิท
แสบสนิทใส่หน้า
เทไปกุ๊ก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 อ่ะ
มีช็อตไหม
ใช่อันนั้นแหละ
มันมีของเว้ยนะครับใครขับรถขับลาขับเรืออะไรก็ระมัดระวังนะครับเดินทางช่วงนี้รถลาเยอะ
ใช่ ใช่ครับ
เมาอย่าขับฮะเมาอย่าขับ
นะครับ ถ้าจะเอาให้เละก็กินที่บ้าน
ใช่
เมาก็หลับไปเลย
เมาโดนเมียด่าอีกเมาอยู่บ้านอ่ะ
อืม
อ๋อ
เครียด
ไม่กินเลยดีกว่า
แล้วมาข้างนอกอ่ะ ก็โดนอีก
ก็โดนอยู่ดีเมาไหนก็โดน เมามากเมาน้อยก็โดน
เออ อ่ะ
เครียด
เครียดอันนี้
นี่
ส่วนตัวป่ะ
ส่วนตัวเลย
นี่ส่วนตัวแล้วเนี่ย
อยากให้มันรู้จริงๆว่า
<laughs> เขาดูไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ดูก็อยากให้รู้อ่ะ
อ๋อ
กินเหล้าอยู่บ้านก็หาว่ากินเหล้าเมา
อืม
อืม
ก็อยู่บ้าน
ใช่
พอกินที่ร้าน
อืม
ก็หาว่าเละ
อืม อืม
อืม
จีบสองจีบสาวอีกอะไรอีก
อืมอืม
เออเป็นธรรมดา
อะไรที่ทำเงินได้อ่ะ
อืม
ผมทำหมดอ่ะ
ใช่
อืม
ผู้หญิง
ผู้หญิงไม่เข้าใจ
ก็ทำกันได้
อย่างว่าอาชีพอย่างเรา
อ่า
ใช่ไหม
เจอหญิงเยอะ
อืมอืมอืมก็ทำหม้อฟงหม้อไฟระเบิดอะไรแล้วก็บอกเข้าไป
อืม ใช่
อะไรวะ
ไปเถอะไปเถอะ
อ่ะไปเถอะไป
ก็
เขาคงแบบมึงไปไหนกันก็ไปเถอะ
ปีที่ผ่านมาอันไหนที่เราผิดพลาดเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับรวมไปถึงทีมงานทุกคนเราก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับ
ใช่ ครับผม
OverclockZoneTV นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่
อืม ครับ
นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ไปเลยอ่ะพอหมดของแล้ว
เย้
อ่ะ
โอเคสวัสดี
จะลาจะสวัสดีจะอวยพร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันวันปีใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ